ไม่มีความเป็นพระผู้ดี ไม่มีการเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์ เป็นเปลือกก็ไม่ได้เป็นกระพี้ก็ไม่ได้ เป็นใบก็ไม่ได้ เป็นปุ๋ยก็ไม่ได้พระพวกนี้เป็นเพียงยาพิษทำลายต้นไม้ เป็นเพียงยาพิษทำลายศาสนานี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เป็นเปลือกก็ยังดีนะลูกนะ นี่เป็นกระพี้ก็ยังดีนะลูกนะเป็นใบก็ยังดีพอยังที่จะเห็นว่าเป็นต้นไม้ได้ อันนี้ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดนะลูกนะเป็นยาพิษเลย นั่นน่ะคอยที่จะเอามาลดให้ต้นไม้ต้นนั้นตายไปเรื่อยตายไปเรื่อย นี่แก่นศาสนา จะเหลือไม่เหลือขึ้นอยู่ที่พวกเรานะลูกนะ ถ้าพระ มีใจเป็นพระเป็นสมณะบ้าง มีความรู้สึกว่าเป็นคนดีบ้าง บาสกติกาก็จะเช่นเดียวกัน ศาสนาจะไม่เสื่อมอย่างนี้นะลูก เดี๋ยวนี้ก็นับวันที่จะจมไปจมไปดังที่ลูกเห็นก็เลยเล่าให้ฟัง นี่แก่นของศาสนาอยู่นี่ลูกอยู่ที่ศีลของพระ ถ้าศีลไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แก่นก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าศีลสมบูรณ์บริบูรณ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นแก่นแท้ พันข้อในบุพสิกขาก็เป็นปุ๋ยชโลมแก่นให้แน่นหนาถาวรมากขึ้น ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ที่กล่าวไม่ใช่ว่าประมาทแจบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ เพื่อความสามัคคี เพื่อเป็นแก่นศาสนาร่วมกัน เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน ทำสังคายนาร่วมกันที่ ดีกว่าที่จะเป็นยาพิษ ทำลายต้นศรีมหาโพธิ์ เหมือนดังที่เราได้ศึกษาศึกษากันทุกคนนี่ ยาพิษ มาลดต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระเจ้าทรงตรัสรู้เห็นไหมล่ะ เพราะอะไรเป็นอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวนี้ นั่นแหละพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา ก็จะเป็นยาพิษทำลายต้นศรีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า กำหนักไหมล่ะหากพิจารณาเอานะโตกันทุกคนแล้ว ยิ่งบวชเป็นครูเป็นบาที่เด่นดัง สมควรที่จะพิจารณาไตร่ตรองได้แล้ว แล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกจะเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนรกก็ยังคอยอยู่ จะเป็นพระดี ก็สุคติภูมิคอยอยู่จนถึงมรรคผลพระนิพพาน